ชีวิตคนเฮานี่บได้มีอย่างไร ตอนมีเงินก็ตามหาเงินพอมีเงินก็ตามหาเวลาได้เวลามาก็ตามหาความสุขพอมีความสุขสุดท้ายก็ย่อนตามหาสุขภาพคือจังวงเวียนของชีวิตสุดท้ายแล้วเฮากระหุว่าสิ่งสําคัญที่สุดก็คืออยู่ดีมีแฮงได้อยู่กับคนที่เฮาหักนั่นหละคือความพอเพียงอิหลยตัดสินวิถีชีวิตของคนอื่นเพียงเพราะว่าเขาบได้สชีวิตแบบเดียวกันกับเขาความสุขความพอใจของแต่ละคนมันบ่คือการความฝันความหวัง ของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปบางคนเลือกเสิเห็ดน้าเห็ดสวนก็บม่ได้แปลว่าชีวิตเขาสิล่มเหลวจนบม่มีทางเลือกแต่เป็นเพราะว่าเขาเลือกดีแล้วเลือกที่สิเป็นนายเจ้าของชีวิตก็ต้องขึ้นยุ่กับผู้ใด ขึ้นอยู่กับโตเฮาใจเฮานี่ละเลือกที่สิสุขแบบบ่คือไผชีวิตบ่ต้องรวยล้นฟ้าก็มีความสุขได้กินยู่บ่ติดหรูไส้ชีวิตตามต้นทุนพอเพียงแค่นี่ชีวิตก็มีความสุขได้คือกันให้มีชีวิตที่เรียบง่ายพอความเรียบง่ายฮ็ดให้เฮามีความสุขง่ายย่าเฮ็ดชีวิตให้ยากให้เป็นคนกินง่ายนอนง่ายเป็นคนยิ้มง่ายหัวขวนง,ง่ายเป็นคนสบายใจได้ไง่ายๆชีวิตที่แสนธรรมดาชีวิตที่มีแต่ความเรียบ งเป็นชีวิตที่มีความสุขทีแท้จริงอย่าดูถูกความสุขของคนอื่นเพราะความสุขของแต่ละคนมันต่างกันชีวิตในแบบของเขาคือความสงบเรียบง่ายบบวุ่นวายโบแก่งแง่แง